บริเวณนี้คือ ช่องเขาขาดครับ หรือว่าเพิ่นได้เปลี่ยนชื่อเป็นช่องเขาคู่นะครับเนาะ นี่ ถนนถนนหมายเลขสิบสองครับ จุดนี้คือวัดป่ารัตนมงคล แห่งบ้านคำพอกครับ หลายคนมาฮอดหมองนี้กะ มีหูจัก ว่าหมองนี้ได้เผือแน่นะครับ บ้านคำพอกนะครับ ผมเล่าฟังว่าเคย ขุดพบซากไดโนเสาร์นะครับ ซากไดโนเสาร์ซากจระเข้ยักษ์ครับ แล้วก็ซากเต่า ก็คือบริเวณทางพุ้นครับ ทางภู ภูหินเหล็กไฟภูมะเขือนะครับทางพุ้น ที่เขาค้นพบ กะ หลังจากค้นพบแล้วนะครับ ทางกรมทรัพยากรธรณีก็ได้มาเคลื่อนย้าย นะครับได้มาเคลื่อนย้าย กระดูกที่กลายเป็นหินนั้นกระดูกไดโนเสาร์นั้นนะครับ ไปไว้อยู่ เอ่ออยู่พิพิธภัณฑ์นะครับ แล้ว ผู้คนก็ได้ลืมได้ลืมไปนะครับ แล้วก็บริเวณแถวนั้นก็ถือ ทับถมด้วยการขุดลอกของชาวบ้านนะครับ กลายเป็น ไร่เป็นนาเป็นโซนกลายเป็นถนนหนทาง ก็เลยตอนนี้ก็ มีจักว่าพิกัดของการขุดพบซาก ไดโนเสาร์ เต่าล้านปีนั้นอยู่จุดเลยนะครับ โดยส่วนตัวของบ่าวเองเยอะเยอะไปย่างจุดนั้น แต่ว่า ตอนนี้ก็ถามชาวบ้านก็ ต่างคนก็ได้ ลืมนะครับ ลืมพิกัด ลืมล่างเลื่อนไปแล้วว่า มันอยู่บังเลอกันแน่ก็เลย มีมันเจอว่าถ้าไปนะ ถ้าพบบอนะครับ อืม เจอเจอคือจะไปนั่นแหละ แล้วก็ไปท่ายค้นหาเห็ดพร้อมครับ แต่มื้อนี้ก็ ถ่ายยังจุดนี้ก่อนครับนี่ ลงมาจากนี้ครับ ลงมาจากนี้มองนี้เป็นจุดชมวิวแล้วก็ ค่อนข้างอันตรายสำหรับเด็กน้อยนะครับ แต่ผู้ใหญ่ก็คืออ่าถือว่า ระมัดระวังนะครับก็ปลอดภัยดีอยู่ รถกับแล่นข้างใต้นะครับ มองนี้เพิ่นได้แกะสลักหินนะครับ แกะสลักหินอ่ารูป รูปหลวงปู่มั่นกับ น่าจะเป็นหลวงปู่ทวดหรือเปล่าครับ หรือว่าหลวงปู่เสาบุนี่ <laughs> โอ้ยเบิ่งมีเป็นดอก ครับ บริเวณแถวนั้นป่าเห็ดทั้งหมดครับ แต่เต็มไปด้วย ผู้คนจากต่างถิ่น นะครับ พี่น้อง กามีว่าเป็นทางกาฬสินธุ์นะครับ เอ่อยโสธรก็มาเด้ ร้อยเอ็ดโพนทองครับ มาหาเห็ดแถวนี้ นะครับ ไปขึ้นขึ้นครับ ก็ที่จริงจะไปหาพระอาจารย์แต่เพื่อนน่าจะมีอยู่นะครับ เอา ถ้าเราไปย่างจุดนั้นนะครับ จุดหาเห็ดจุดนั้นแถวนั้น ตามไปชมครับ เอาเราไปย่างป่าเห็ดนะครับ ไปแถวที่เขาพบเอ่อกระดูกไดโนเสาร์ เต่าล้านปี จระเข้ จระเข้ดึกดำบรรพ์นะครับอืม เป็นทางแดงครับ เป็นทางแดงเข้าสู่อ่าตีนภูสีฐาน แถวนี้ของของภูปักเว ภูปักเวนะครับ ถ้ายามฝนนี่คือ ทางแถวนี้นี่ขี้ตมครับ บริเวณแถวนี้พี่น้อง ก็เป็นป่าเห็ดเอ่อเห็ดเพาะนะครับแต่ว่า ไทบ้าน คนพื้นที่บอกว่าเสือเห็ดเพาะหมดแล้วว่าคนมาหาหลายโพด หาคักหาแหน่นั่น เสือเห็ดก็เลยหมดนะครับ คนมาหามันก็เลยมีค่อยได้เห็ดซุมื้อนี้นะแล้วมันแปลนนำครับ แล้วก็ผมถามชาวบ้านแล้วว่าเอ่อ จุดที่พบไดโนเสาร์นี่คือ มันหามีเห็นแล้วครับต้องเดาไปเอา มัน รถไถรถจกเขาเอ็ดไถเอ็ดนาเอ็ดทางมันก็เลย จุดที่พบนั้นก็เลยเหไปครับหายไปด่างเลื่อนไปคนก็ลืมไปครับ บริเวณแถวนี้เป็นของเจ้าโก้โกขาวครับ แถวนี้ก็ป่าเห็ด เจ้าโก้โกขาวครับ อันนี้คือเฮา รอยต่อเขตนี่คือ เขตภูหินเหล็กไฟครับ เนี่ย การค้นพบ อ่าน่าจะพบอยู่แถวนี้ครับนี่ การพบซากไดโนเสาร์ อ่าเต่าล้านปีนะครับพี่น้อง ผมคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ น่านเฮาไปหม้องนี้ครับนี่ ประเทศโคไว้เนี่ย มันเป็นพื้นที่ของอ่าป่าชุมชนแล้วก็ ไทบ้านทำกินได้ครับ เขาก็เลยไทบ้านก็เลยบุกเบิก บุกเบิกเพื่อเป็นไร่เป็นสวนเป็นหม้องเลี้ยงงูครับ ก็เลยระบุพิกัดมีได้ว่าอยู่แถวเลอ แต่ไทบ้านว่าอยู่แถวนี้ละนะครับ เพิ่นก็น่าละเอียดอะนะไปเฮอเนาะ น่าละเอียดสัญลักษณ์ไว้เฮอว่า จุดนี้เด้อพบเต่าล้านปี จุดนี้เด้อพบไดโนเสาร์ จุดนี้เด้อพบพี่เด้อ เอ่อจระเข้ยักษ์ <laughs> จระเข้สิบห้าล้านปีนะครับ คนรุ่น คนรุ่นใหม่รุ่นหลังอะไร มา มาเบิ่งถือว่า มองเลอเคยพบน่ะนะ อันนี้ก็มาเบิ่งก็มีถือแล้ว เพราะว่าตอนที่เขาค้นพบผมก็ไม่ได้อยู่บ้านครับ ก็เลย มีหูจัก โซนนี้คนหาเห็ดมีได้ครับ เพราะว่าเห็ดมีอ้อฝนมีตก ก็เลยมีที่คนหาเห็ด ปกติรถจอดเต็มครับแถวนี้ รถหาเห็ด นกกระทาห้องดีขนาด มาฟังเสียงนกกระทาสิ จุดนี้คือภูหินเหล็กไฟครับ เพิ่นอ้อมโหไว้เลี้ยงงูเลี้ยงควายครับ ไทบ้านเลี้ยงควายเลี้ยงงู ก็เลยอ้อมโหไว้ แล้วก็ มีการปลูกหญ้า นะครับ อนาคต สงสัยจะได้เป็นสวนมัน เป็นสวนมันแล้วก็ต่อด้วยเป็นสวนยาง ลืมถาม แถวเลิกบ้องเขาเห็นอันนั้นนะกระดูกไดโนเสาร์นะ
แค่ ผู้ที่ไฟสุด
สุดสุดภูบ่ ไปอีแสดงว่า
ไปอีหน้าผู้หน้าพวกฮอตฮอตนิ้วผู้
รถ ดินถมแล้วบ่
ไม่มันจะระทมแล้วเบิ่งละเฮ้ย
<laughs> มีเห็นแล้วสะ ต้องไปเบิ่งก่อน บริเวณนี้นะครับ เพื่อนฮ้องว่าภูหินเหล็กไฟ ทางสุดนะครับ ก็น่าจะเป็นแถวนี้ที่เพื่อนว่า หินแถวนี้เราพบหินหินเหล็กไฟหลายครับ เขาก็เลยฮ้องว่าภูหินเหล็กไฟ เจอชาวบ้านเลี้ยงงู โอ้ แห้งแล้งครับ ฝนมีตก เข้ากับแห้ง ชาวบ้านเอาโง่มาเลี้ยงกินหญ้าเพกครับ โอ้ยกองสั่นเลยเด้อพี่น้องไม้กันสั่นพัง
ได้ก็
ฝนมีตกสักมื้อนี่นะ
หลายมือได้มาผู้เดียวบ่เดี๋ยวนี้นะ
มาผู้เดียวมาหาถ่ายคลิปนี่นะ <laughs> มาหาถ่ายคลิปคนหาเห็ด
<laughs> ของมีมาแล้วมื้อนี้
โอ้โง่สมบูรณ์เนาะโง่นะ
โอ้ยตัวนี้ก็โดนแล้ว หญ้าเพชรนี่คือหญ้าพันธุ์เด้ หญ้าพันธุ์คือ คักกว่านี้เหรอ
ของค่อยน่ะหายหมดแล้ว
บ่
โอ้ยหายลุบเป็นลุบ
ราคา
น่าจะเป็นร่องน้ำนี้นะครับที่เพิ่นเจอไดโนเสาร์ อันนั้นคือภูบักเวหรือว่า ภูสีฐานนะครับ บริเวณนี้คือตีนภูตีนภูสีฐาน แถวนี้ เขาฮ้องว่าเป็นวัดแม่ชีครับมองหันเราเป็นวัดแม่ชี ห้ามไปพุ่นก็คือบ้านกกงครับ อำเภอกุชินาราย กาฬสินธุ์ ดงภูสีฐานดงนี้นะครับ กว้างใหญ่ไพศาล ใหญ่โตมโหฬารขึ้นไปเทิงนั้นคือย้างไปจนฮอดบ้านแกงสังเนียมนะครับ อันนี้คือภูหินเหล็กไฟ ดินแห้งครับพี่น้อง เบียนค้นหาเห็ด จนทางผู้ลาวหาเห็ดกะจนยามาครับ ว่าดินมันแห้ง เดี๋ยวขึ้นไปหาเก็บภาพ วิว มุมสูงครับ บนภูเขาลูกนั้น แถวนี้เป็นป่าไม้จิก ปกติแถวนี้เห็ดละอ่อนนะครับเห็ด เห็ดละโงก เห็ดเพาะ ไทยบ้าน เอ่อไทยบ้าน บุกเบิก เอ็ดมองเลี้ยงงูเลี้ยงควายครับ ก็เลยเป็นสภาพที่เห็น ที่เรากำลังย่างขึ้นอยู่นี้ ก็คือภูหินเหล็กไฟครับ หลังภูหินเหล็กไฟนะ ก็เป็นธงกว้าง แต่เป็นธงป่าไม้จิก แล้วชาวบ้านก็ ทำการ ฝัง ฝังเสาโหครับเพื่อที่จะป้องกันงูควาย เออเหยียบน้ำ เออเออเหยียบน้ำ โอ้ โอ้ แหลมเติบ เป็นรั้วลวดนำมาจับครับ นั่นก็เป็นทาง ทางรถอีแท็ก ทางรถไถครับ ผมและ กินข้าวปลาอยู่ตรงนี้ครับ ปีนี้ไฟไหม้ครับ ก็เลยเธอทงแถวนี้แปลน นะครับแปลน แต่ยังดีว่าบริเวณแถวนี้คือได้เสียงนกกระทานี้ผมนับได้ประมาณ สิบกว่าตัวนะครับที่ฮ้องอยู่ตอนนี้ ตอนแรกคือเราฮ้องหลายกว่านี้นะครับ ถ้าได้โอกาสมาตอนแรกน่าจะดี มาครับพี่น้อง กินข้าวปลา ทางพุทธเราเป็นทางหมู่บ้านครับ บ้านคำพอก ช่องเขาขาดอยู่ทางพุทธแล้วครับ มีได้เหลือครับ ขึ้นมากินข้าวปลาอิ่มแล้วก็ลง เอารถจอดทางเรือแบบนี้ ลงเอาลงตรงนี้ครับ คอยลงตรงนี้แหละ ดีอย่างหนึ่งคือป่าแถวนี้ป่ามีหกครับ เพราะน่าจะเป็นไฟไหม้ดุนะ ไฟไหม้สงสัยไหม้ทุกปีครับ ไว้ชาวบ้าน ไทยบ้านจูดเอาหญ้าเพกหรือว่า จูดเอาเห็ดเพาะบ่ สมัยยังน้อยนี่ป่าแถวนี้หกเลยครับหก หกจนมียังขึ้นมาพุ่นละ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป นี่คือ การเดินทางของคนบดเว ลงมาแต่ภูครับ ภูหินเหล็กไฟ พาพี่น้องมาเบิ่งชมธรรมชาติ ตอนนี้เทงแล้วอากาศร้อนครับ มีแต่คนผิดปกติเท่านั้นที่เรามาแถวนี้ได้นะครับ เอา ขอบคุณที่ติดตามรับชมพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามเพจภูไทมุกในเด้อขอบคุณครับ